TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของนักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญ จากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ กรมศิลปากร พี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็มาว่ากันเนาะในเรื่องราวของจานนี้มีที่มา และวันนี้เราก็จะพาไปสำรวจจานนี้กัน จานที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะพี่จันคะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามาเจอกันค่ำๆแบบนี้หวังว่าคุณผู้ฟังกับน้องอ๋อจะได้รับประทานอาหารเย็นกันไปแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบว่าโอ๊ยฟังไปคือน้ำลายเอื้อกๆไปนะคะ
<chuckles> ค่ะนะคะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชื่อเขาก็บอกยี่ห้อเลยว่า น่าจะมีที่มาจากจีนนะคะ
ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเรามีก๋วยเตี๋ยวรับประทานได้ต้องบอกว่าทั่วทุกหัวระแหงเลยล่ะตั้งแต่เป็นสตรีทฟู้ดข้างทางเป็นรถเข็นนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะคะเคี้ยวไปจนถึงร้านตึกแถวนะคะแผงลอยรวมถึง ไปถึงภัตตาคารรวมทั้งเป็น ก๋วยเตี๋ยวนานาชาตินะคะจากประเทศต่างๆเข้ามาคือเรียกว่าเป็นอาหารจานเส้นเนี่ยนะดิฉันเหมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไปหมดก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าสันนิษฐานที่บอกว่าน่าจะมาจากจีนเนี่ยนอกจากคำว่าก๋วยเตี๋ยวที่แพร่หลายแล้วนี่นะคะจะมีหลักฐานก็ต้องอ้างหลักฐานเป็นเอกสารก่อนลายลักษณ์นะคะจะเป็นหนังสือบันทึกการเดินทางของมาโคโปโลนะคะในช่วงประมาณคศ 1274 ถึง 1295 ชื่อหนังสืออิลมิลิโอเน่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นบันทึกการเดินทางของมาโคโปโลเขาพูดถึงเส้นบะหมี่นะคะที่เขาได้รับประทานในช่วงที่เขาเดินทางไปจีนตามเส้นทางสายไหมในสมัยของกุบไลข่านนะคะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยคือดิฉันไม่เห็นตัวเอกสารคือรู้แต่ว่าเขามีบันทึกอยู่ในเล่มนี้นะคะก็เลยบอกไม่ได้ว่าเขาบันทึกไว้ว่าอะไรบ้างนะคะ ชื่อของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยที่เราบอกว่ามันก็บอกยี่ห้อแล้วแหละว่ามาจากจีนนะคะ
ค่ะ
อันนี้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นมาจากภาษาจีนแต้จิ๋วหรือจีนฮกเกี้ยนนะคะแต้จิ๋วจะออกเสียงว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะฮกเกี้ยนจะอ่านก๋วยเตี๋ยวคนไทยนี่ เรียกก๋วยเตี๋ยวก็มี ก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีก็คือแบบว่าเรียกอะไรก็แล้วแต่คือได้รับประทานทั้งนั้นนะคะเราคุยกันรู้เรื่องแต่ภาษาจีนกลางเนี่ยเขาจะออกเสียงว่ากัวเฉียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าแปลความหมายเนี่ยจะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกัวเฉียวเนี่ยมันคือตัวจีนตัวเดียวกันนะคะมันจะแปลว่าเส้นข้าวสุกนะคะ มันจะคนละคำกับคำว่าฝนเถียวนะคะฝนเถียวที่จะแปลว่าวุ้นเส้นแล้วก็เมี่ยนเถียวที่แปลว่าบะหมี่เดี๋ยวเรามาแจงกันว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวของจีนเนี่ยเขามีกี่ประเภทนะคะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหาร ประเภทเส้นอ่ะคนไม่กินเส้นก็ต้องไปกินเกาเหลานะคะเราเป็นคนกินเส้นเราก็กินก๋วยเตี๋ยวกันไปนะคะของชาวจีนแต้จิ๋วกับฮกเกี้ยนจะมีลักษณะ บั่นเถียวของชาวจีนฮักกาคล้ายเหอเฟินนะคะของจีนกวางตุ้งแล้วก็คล้ายเฝอของเวียดนามหรือว่าคล้ายหลักซาของลาซอของชาวปรานากันคือจะว่าคล้าย ไออาหารสี่จานของสี่ชาติเนี่ยก็ได้หรือจะบอกว่าสี่ชาติเนี่ยได้อิทธิพลจากจีนแล้วก็ไปพลิกแพลงรูปแบบให้เข้ากับรสนิยมรสชาติของตัวเองก็ได้นะคะอันนี้ถ้าจะหาก็ต้องค้นข้อมูลกันไปอีกนะคะ ทีนี้ ในประเทศจีนเนี่ยชื่อเรียกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะเรียกกันไปต่างๆนานาบางอย่างเนี่ยเป็นอาหารจานเดียวกันแต่พออยู่ต่างเมืองต่างมณฑลเนี่ยก็จะเรียกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นเกี๊ยมอีคุณพลภาเคยรับประทานเกี๊ยมอีไหมคะ
เคยค่ะเส้นแบบสั้นๆดูบางทีก็คล้ายลอดช่องนะคะ
คล้ายๆลอดช่องแต่สีขาวเป็นลอดช่องสีตกนะคะนั่นแหละ
ใช่ อา
ภาษาจีนกลางเขาจะเรียกว่าเจนหมี่หวานนะคะส่วนแต้จิ๋วเนี่ยเรียกเกียมอีนะคะแต่คนไทยออกเสียงว่าเกียมอีคือเกียมอีมันน่าจะออกเสียงยากกว่าไหมนะคะเกียมอีง่ายกว่านะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่จีนเขาจะนิยมกินกันแถบเฉาโจวนะคะเฉาโจวซึ่งจะเป็นมณฑลของแต้จิ๋วนะคะ ทีนี้ที่บอกว่าคนจีนเนี่ยเขามีเส้นก๋วยเตี๋ยวกี่ประเภท จริงๆเนี่ยมีมากมายหลายประเภทเลยล่ะแต่ว่าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้4กลุ่มนะคะหลักๆได้4กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยคือเฟิ่นนะคะเฟิ่นเนี่ยมันแปลว่าแป้งประเภทต่างๆคนไทยก็จะคุ้นเคยดีแหละมันจะเป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าในภาษาจีนกลางว่าก๋วยเตี๋ยวจะนิยมแถวๆมณฑลกวางตุ้งหรือกวางตงนะคะ ในเฟิ่นเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นอีกหลายอย่างอย่างเช่นเหอเฟิ่นเนี่ยเหอเฟิ่นจะคล้ายกับเส้นผัดไทยของไทยนะคะ แต่ว่าของจีนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่แป้งมันหรือว่าใส่ก็ใส่น้อยเพราะฉะนั้นเส้นเหอเฟิ่นของจีนเนี่ย ก็เลยจะบางกว่าใสกว่าแล้วก็เด้งกว่าเส้น เล็กที่เอามาทำผัดไทยเส้นผัดไทยของไทยนะคะทีนี้พอบอกว่าเป็นผัดไทยของไทยเนี่ย ชื่อมัน คือ เมนูผัดไทยต้องบอกว่าเป็นอาหารที่แพร่หลายไปทั่วโลกได้รับความนิยมเวลาที่มีการจัดอันดับอาหารอร่อยอาหารยอดอาหารจานเด็ดในของ หน่วยงานต่างๆขององค์กรต่างๆที่เขาจัดเนี่ย
ค่ะ
ผัดไทยเนี่ยมักจะได้เบียดเข้าไปอยู่ด้วยนะคะคือถ้ามีการจัดประเภทอาหารก๋วยเตี๋ยวหรือจานเดียวเนี่ยผัดไทยก็จะได้เข้าไปอยู่เพราะชื่อว่าผัดไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นคนจีนเขาจะเรียกผัดไทยว่าไทซื่อเฉาเหอเฟินนะคะก็จะแปลว่าผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบไทยนะคะหรือว่าผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยสไตล์นะคะประมาณนั้นก็คือบอกเลยว่า มันเหอเฟินจริงแต่ว่ามันเป็นเหอเฟินแบบคนไทยเขาผัดนะไม่ใช่แบบของเรานะคะ
ค่ะ อา
ประเภทเฟินยังมีอย่างอื่นอีกเช่นเจวียนเฟินหมี่เฟินนะคะเจวียนเฟินนี่จะนิยมแถวมณฑลยูนนานหน้าตาจะคล้ายๆก๋วยจั๊บของไทยอะค่ะก็จะเป็นแผ่นขาวๆทำจากข้าวนะคะแต่ว่าเจวียนเฟินของจีนเนี่ยเขาจะมีหลายขนาดมีม้วนเล็กนะคะมีม้วนใหญ่ๆม้วนใหญ่ๆหนาๆนะคะแล้วก็มีเป็นแผ่นนึกภาพแผ่นก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็จะนิยมกินแถบมณฑลกุ้ยโจวด้วยนะคะแต่ที่อื่นก็มีนะคะต่อมาอีกอันนึงในประเภทของเฟินก็คือหมี่เฟินหมี่แปลว่าแป้งนะคะหมี่เฟินนะคะแป้งที่ทำจากข้าวมันจะเป็นแป้งนิ่มๆนะคะ เด้งๆก็จะนิยมกินแถวแถวเสฉวนกับกุ้ยโจวอ่ะประเภทที่สองต่อจากเฟินก็จะเป็นประเภทที่เรียกว่าหมี่เซียน หมี่เซียนเนี่ยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบเทียบกับของกินของไทยเนี่ย ก็คือเส้นขนมจีนนะคะหมี่เซียนแปลว่าเส้นหมี่ที่ทำมาจากข้าวเซียนแปลว่าเส้นนะคะหมี่แปลว่าข้าวเซียนแปลว่าเส้น ก็คือข้าวทำเป็นเส้นนะคะก็จะมีมากมายหลายขนาด อันนี้ลองนึกภาพ เส้นราเมงของญี่ปุ่นนะคะเส้นราเมงของญี่ปุ่นหรือว่าเส้น
ค่ะ
เฝอของยวนนะคะเราก็มีเฝอเส้นเล็กเฝอแบบเส้นใหญ่หรือว่า เส้นราเมงของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีทั้งแบบว่า เป็นเส้นเล็กละเอียดนะคะเหมือนอุด้งอะไรเงี้ยแล้วก็เส้นที่แบบเส้นอ้วนๆกลมๆเนี่ย มีเส้นที่มีหลายขนาดก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือมีหลายขนาดแบบนั้นเลยนะคะ ต่อมาประเภทที่สามฝนซือนะคะฝนซือ คือเส้นเล็กๆนะคะเส้นเล็กๆบางฝนซือ คืออย่างเส้นผมเนี่ยภาษาจีนเขาเรียกว่าโถฟันซือก็คือเส้นเล็กๆที่อยู่บนหัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฝนซือเนี่ยเทียบของไทยก็คือวุ้นเส้นนะคะแต่ของเขาเนี่ยจะมี ไม่ได้เป็นเส้น เล็กๆเป็นวุ้นเส้นแบบไทยนะคะเขาจะมีหลายขนาดเลยมีทั้งเส้นกลมเส้นแบนนะคะแบนเล็กแบนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำจากวัตถุดิบหลายอย่างนะคะส่วนมาก วุ้นเส้นของไทยเนี่ยจะทำจากแป้งถั่วเขียวนะคะแต่ของจีนเนี่ยจะมีทำจากแป้งถั่วเขียวแป้งข้าวโพดแป้งมันทำจากมันฝรั่งมันหวานนะคะ ก็เลยทำให้ตัวฝนซือหรือว่าวุ้นเส้นของจีนเนี่ยมัน มีหลายสีนะคะมีสีเขียวนะคะทำจากมันฝรั่งก็จะเป็นสี ขุ่นๆนิดนึงหรือว่าเป็นมันที่มีสีอาจจะเป็นมันสี อะไรล่ะสีเหมือนบีทรูทอะไรเงี้ยค่ะทำจากผักถ้าใส่ผักก็จะมีสีเขียวนะคะ
ค่ะ
ทำจากมันม่วงก็จะเป็นเส้นสีม่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีหลายขนาดอันนี้ที่ฉันไปรับประทานร้านอาหาร เป็น ของจีนไต้หวันที่มาเปิดในไทยนะคะเขาก็จะมีเส้นแบบนี้ให้เรากินด้วย
ค่ะ
ติดใจต้องมาสั่งจากพวกแอปที่สั่งสินค้า
<chuckles> ค่ะ
โอ้มันมีคือเป็นเส้นที่ทำจากมันฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
อร่อยมากแล้วที่ฉันเอามาก็ทำแบบฉันทำแบบไทยสไตล์ตามใจนะคะ
อืม
เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วนะคะผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วมันก็อร่อยมันมีความเด้งความดึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแล้วแบบพอบอกว่า ทำจากมันฝรั่งก็เหมือนสะกดจิตตัวเองว่าฉันไม่ได้กินแป้งฉันกินมันฝรั่งนะคะ
อืม <chuckles>
ประเภทสุดท้ายบะหมี่ของจีนเนี่ยก็มีเอาของไทยเนี่ยก็ได้ไทยยังมีบะหมี่เปาะบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ของจีนเนี่ยหลากหลายกว่านั้นมีทำจากผักนะคะผักสารพัดสี
ค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่สีเหลืองนะไทยจะมีแต่สีเหลืองกับสีเขียวเป็นบะหมี่หยกนะคะของจีนเนี่ยมีทั้งใส่มันม่วงก็เป็นสีม่วงแครอทมีแครอทแดงแครอทส้มอะไรนะคะก็จะมีสารพัดสีค่ะเอาล่ะก็คือ4ประเภทของเส้นก๋วยเตี๋ยวของจีนนะคะ4ประเภทหลักๆนะคะจริงๆแตกย่อยได้อีกเยอะแล้วยิ่งถ้าไปต่างมณฑลก็จะยิ่งมีต่างๆนานา ทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเข้ามาสู่เมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แน่นอนเลยว่าพอคิดอะไรไม่ออกบอกว่าเป็นสมัยพระนารายณ์นะคะเหมือนประมาณนั้นไม่ใช่ค่ะคือว่า
ค่ะ อืม
เขาสันนิษฐานกันว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่ในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยประมาณสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยติดต่อกับนานาชาตินะคะมีหลักฐานปรากฏอยู่ในหนังสือคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมนะคะพูดถึงการค้าขายตลาดนอกกรุงในกรุงนะคะในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีเขียนว่าบ้านในคลองสวนพลูพวกจีนตั้งเตาต้มสุราเลี้ยงสุกรขายแลทำเส้นหมี่แห้งขายนะ คำว่าทำเส้นหมี่แห้งขายเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าต้องได้รับความนิยมแพร่หลายมีการกินทั่วไปจนถึงกับว่าตั้งเตาเนี่ยสามารถทำเส้นหมี่แห้งให้คนมาซื้อเอาไปปรุงอาหารต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นที่รู้จักแพร่หลายในระดับหนึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ คนจีนเนี่ยเขาก็เอาก๋วยเตี๋ยวมากินกันก็สันนิษฐานว่าในยุคของอยุธยาเนี่ยก็น่าจะกิน มีต้มน้ำซุปใส่หมูใส่ผักใส่เครื่องปรุงเพื่อความอร่อยนะคะแต่คนไทยเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นแปลกใหม่ดิฉันก็นึกไปถึงละครเรื่องพรหมลิขิตที่คุณเบลล่าเล่นเป็นทะลุมิติไปอีกรอบนะคะแล้วเธอไปตั้งเรือขายก๋วยเตี๋ยวเรือใน
ค่ะ
ที่อยุธยาในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าชาวบ้านชาวช่องก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับการที่เธอไปขายก๋วยเตี๋ยวนะคะแต่ว่า ตื่นเต้นในแง่การอุดหนุนแต่ไม่ได้ตื่นเต้นในแง่ของแปลกใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าในอยุธยาในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งผ่านมาแล้วนะคะจนถึงยุคที่เป็นยุคในช่วงเวลาของละครเรื่องนั้นเนี่ยก็แปลว่าน่าจะรู้จักก๋วยเตี๋ยวกันดีแล้วเพียงแต่ว่าของเธอเนี่ยยกเรือขึ้นมาขายบนบกเนี่ยอันนี้เขาก็ทำไมไม่แปลกใจอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ทำให้ละครตัวละครแปลกใจ งงไหมฮะ
<chuckles> อาจจะเป็นเรื่องของ
โอเค
ธรรมดาสมัยนั้นไหมคะ
ค่ะแล้วทีนี้พูดถึงเอกสารอื่นๆนะคะก็จะมี บันทึกของเดลาลูแบร์นะคะของลาลูแบร์บอกว่ามีอาหารที่สำหรับใช้เลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกชื่ออาหารบอกว่ามีอาหารจีนที่เอามาเลี้ยงแขกบ้านแขกเมืองนะคะบอกว่ากับข้าวมากกว่า30ชนิดปรุงตามตำรับชาวจีนซึ่งเขานำมาตั้งเลี้ยงพวกเราที่กรุงสยามนะคะก็คือกรุงศรีอยุธยานะคะ กรุงสยามนั้นข้าพเจ้าไม่อาจที่จะบริโภคได้สักอย่างเดียวคือสรุปว่าอร่อยไม่รู้แต่ว่าเราแปลบอกว่ากินไม่ได้นะคะ I can't eat it นะคะ คือบอกแต่ว่ามีอาหารจีนแต่ไม่ได้บอกว่าในอาหารจีน30อย่างเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยหรือเปล่านะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ น่าจะมีการเผยแพร่มีการรับประทานต่อเนื่องมานะคะดูในประวัติศาสตร์เนี่ย เรามาเจอในประชุมประกาศสมัยรัชกาลที่4นะคะเคยคุยกันไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดสมัยที่ดิฉันมาจัดรายการกับคุณพลภาใหม่ๆที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าพบว่ามีพระเนี่ยขโมยเอาไก่วัดนะคะขโมยไก่วัดไปขายแลกหมี่จีนตอนกลางคืน
ค่ะ อืม
หมี่จีนเอามากินตอนกลางคืนคือผิดหลายซับหลายซ้อนมากเลยเป็นพระขโมยไก่วัดขโมยเอาไปแลกหมี่เนี่ยก็คือลักทรัพย์ใช่ไหมคะแล้วเอาไก่ไปแลกแน่นอนไก่ตัวนั้นโดนฆ่าก็เป็นปาณาติบาตทางอ้อมละนะคะแลกหมี่ฉันกินดึกๆพระฉันอาหารแบบหลังเพลนี่ก็ผิดก็คือท่านก็บอกว่าถ้าเจอเนี่ยตรวจพบเนี่ยก็คือให้สึกเนี่ยอย่าให้อยู่เป็นรอยด่างของศาสนานะคะประมาณนั้นก็แต่มันก็ทำให้เห็นว่าอ๋อ มีหมี่นะคะมีการขายหมี่คนจีนขายหมี่แล้วก็มีพระนอกรีตที่ขโมยไก่วัดเอาไปขายแลกหมี่ก็มีกับอีกอันนึงที่จะเป็นอยู่ในประชุมประกาศเหมือนกันนะคะตรง พูดกล่าวถึงคนที่ชอบประดับเหรียญตราต่างๆเนี่ยเต็มครูดเต็มหน้าอกนะคะโดยเกินความจำเป็นนะคะแบบว่ามีอะไรใส่หมดไม่ได้ดูเลยว่าเหมือนอะไรเงี้ยบอกว่าแต่งตัวเหมือนร้านหมี่
ค่ะ อืม
นะคะ คุณพลภาพอจะนึกภาพออกไหมคะว่าแต่งตัวเหมือนร้านหมี่น่าจะเป็นยังไง
พยายามนึกอยู่ค่ะมันเป็นยังไงคะ
คุณพลภานึกถึงตู้บะหมี่ตู้กระจกที่ขายบะหมี่นะคะก็จะแขวนกวางตุ้งแขวนหมูแดงแขวนนู่นแขวนนี่แขวนนั่นแขวนไก่แขวนอะไร
อา ค่ะ
คือมันเต็มไปหมดนะคะไม่มีความงดงามมันเยอะเกินนะคะ
อา
ทีนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแพร่หลายเข้ามา ถือว่ามีการรับประทานสืบทอดกันมานะคะจากรุ่นต่อรุ่นแล้วก็ถ้าในสมัยตอนที่เราเคยคุยกันเรื่องพระราชพิธีเลี้ยงพระตรุษจีนนะคะที่มีจัดกันมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์แล้วในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยจะเป็นโปรดว่าให้จัดเรือขนมจีนนะคะแล้วก็เลี้ยง ตั้งที่ท่าราชวรดิตนะคะแล้วก็คือมีเรือขนมจีนมาแล้วให้ขุนเท้านางต่างๆเนี่ยกับข้าราชการเนี่ยขนเอาเข้ามาแล้วก็ไปถวายพระซึ่งนิมนต์มาไว้ในนิมนต์ท่านมาที่พระบรมมหาราชวังนะคะก็สวดมนต์เย็นแล้วก็ฉันเช้านะคะนิมนต์มาฉันเช้าวันรุ่งขึ้น ก็จะเลี้ยงขนมจีนแต่พอมาถึงสมัยรัชกาลที่4ท่านก็บอกว่าการเลี้ยงขนมจีนในวันตรุษจีนเนี่ยมันมีแต่คำว่าจีนมันไม่ได้เป็นอาหารจีนแท้ก็โปรดให้เลี้ยงเป็นเกาเหลานะคะบอกว่าเกาเหลาฝีมือกุ๊กทำก็คือ ต้องเป็นคนจีนเป็นกุ๊กที่ถนัดทางนี้โดยตรงแต่แปลว่าในเมื่อมีเกาเหลาเนี่ยแปลว่าก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเพราะว่าเกาเหลาก็คือเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ได้ใส่เส้นลงไปใช่ไหมคะ แล้วจน ผ่านสมัยรัชกาลที่4แล้วกลับมารัชกาลที่5เนี่ยเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ท่านก็บอกว่าการเลี้ยงเกาเหลาเนี่ยไม่ต้องอัธยาศัยของอะไรดีล่ะข้าราชบริพารกับของคนไทยคนจีนเนี่ยค่ะแต่เลี้ยงขนมจีนเนี่ยถูกใจกว่านะคะ
ค่ะ
ก็เลยกลับมาเลี้ยงขนมจีนอีกคือที่บอกมันเนี่ยแปลว่าการที่มีกุ๊กจีนมีคนทำอาหารแบบจีนซึ่งก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะสืบเนื่องต่อมาเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาอยู่เรื่อยๆนะคะ จนสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะยุคเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงหลังสงครามโลกด้วยครั้งที่สองสงครามมหาเอเชียบูรพานะคะมีญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกรวมทั้งเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี 2485 นะคะสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็ ถือได้ว่าถดถอยนะคะถดถอยเป็นช่วงหลังสงคราม เราก็มีนโยบายก๋วยเตี๋ยวกู้เศรษฐกิจนะคะประมาณนั้นคือไม่ได้ใช้ชื่อแบบนี้แล้วค่ะคือ ต้องบอกว่าเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเงินที่แบบว่าเงินมูลค่า1 บาทเนี่ย ซื้อของได้เหมือนไม่เต็มคุณค่าของเงินเรียกว่าอะไรดีค่าเงินมันตกต่ำนะคะ
ค่ะ
ในช่วงปลายปี 2484 เนี่ยตอนนั้น ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกนะคะไทยก็ประกาศสงครามกับประเทศสัมพันธมิตร ก็เกิดเป็นสงครามมหาเอเชียบูรพาแล้วก็มีการทิ้งระเบิดนะคะมีการบอมก็ เป็นช่วงเวลา4 ปีเลยที่มีสงครามแบบนี้แล้วก็มีการที่คนไทยต้องหลบหวอหลบระเบิดการทิ้งบอมนี่นะคะเศรษฐกิจก็แย่คือจะทำมาหากินก็ลำบากผู้คนก็หนีออกนอกเมืองนะคะคือแค่มีสงครามเนี่ย ก็มันก็ข้าวยากหมากแพงแล้วล่ะนะคะ จนถึงปี 2485 ตอนนั้นเนี่ยถือว่าครบรอบ10 ปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะเราเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นคณะรัฐบาลของ ท่านนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะท่านก็ถือฤกษ์เอาวันชาติที่ 24 มิถุนายน 2485 เปิดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ชัยชนะสงครามอินโดจีนนะคะจากนั้นก็จะเดินทางไปเปิดวัด นะคะวัดสำคัญวัดหนึ่งชื่อวัดประชาธิปไตยให้คุณพลภาเดาว่าวัดประชาธิปไตยเนี่ยคือวัดอะไรยังอยู่ณปัจจุบันนี้ยังอยู่
แถบโซนไหนคะ
ถามโซนไหนดีไม่ค่อยจะไปไหน บางเขนค่ะ
วัดพระศรีเหรอคะ
ค่ะวัดพระศรีมหาธาตุ
ค่ะ
ค่ะเดิมเนี่ยชื่อวัดประชาธิปไตยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย บอกว่าบ้านเมืองเนี่ยก็คือมีอุทกภัยด้วยนะคะก็
ค่ะ
ถือว่า อะไรนะทั้งโลกซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมองไม่เห็นที่ซึ่งจะพึ่งพานะคะสุนทรภู่มาเลยล่ะนะคะประมาณนั้นก็คือ รัฐบาลก็คิดว่าจะทำยังไงให้ ประเทศไทยประชาชนไทยเนี่ยผ่านวิกฤตการณ์เหล่านี้ไปได้แล้วก็สามารถกู้ภัยเศรษฐกิจได้คือให้คนลุกขึ้นมาจับจ่ายใช้สอยด้วยแต่ว่าต้องเป็นจับจ่ายใช้สอยที่มีประโยชน์แล้วก็เงิน1 บาทเนี่ยท่านก็บอกว่า มูลค่าเนี่ยซื้อของได้ไม่เต็มมูลค่า1 บาทนะคะ ก็ ในช่วงนั้นที่มีน้ำท่วมเนี่ย ข้าราชการที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลก็ออกไปรับประทานอาหารลำบากนะคะ
ค่ะ
คนบางคนก็ภรรยาไม่ได้ห่อมาให้ก็จะมีเรือก๋วยเตี๋ยวพายเข้าไปขายในทำเนียบนะคะรัฐบาลเขาก็เล่าว่าท่านจอมพลป.ได้รับประทานแล้วก็รู้สึกติดใจนะคะ
อา
ก็ปิ๊งไอเดียนะคะเป็นเจ้าโปรเจกต์เหมือนกันนะคะท่านเนี่ย ท่านก็คิดว่าถ้าประชาชนหันกันมาร่วมบริโภคก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นเรามีประชากรอยู่ทั้งหมด18ล้านคนทั้งประเทศนะคะ ก็คิดว่าก็จะช่วยเหลือเศรษฐกิจของชาติในตอนนั้นได้ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในประเทศนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ โครงการนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าใครทำขายเนี่ยเดี๋ยวข่าวหน้าจะมาลงรายละเอียดให้มี รัฐบาลเนี่ยออกแบบรถก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะแจกรถก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสามัคคีชัยนะเก๋ไก๋มากนะคะ
<chuckles>
ก็ชื่อเดียวกับทำเนียบรัฐบาลกับทำเนียบสามัคคีชัยนะคะ
ค่ะ
ข้าราชการก็ต้องลุกขึ้นมาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ โดยท่านเนี่ยได้มีสปีชนะคะมีได้ปราศัยว่า อยากให้พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวให้ทั่วกันเพราะก๋วยเตี๋ยวมีประโยชน์ต่อร่างกายมีรสเปรี้ยวเค็มหวานพร้อมทำเองได้ในประเทศไทยหาได้สะดวกและอร่อยด้วย หากพี่น้องชาวไทยกินก๋วยเตี๋ยวคนละ1ชามทุกวันวันหนึ่งจะมีคนกินก๋วยเตี๋ยว18ล้านชามท่านคิดไหมว่าประชากร18ล้านคนเนี่ยมันมีเบบี้ด้วยและมีคนแก่ที่เคี้ยวไม่ไหวด้วยเดี๋ยวท่านนับหมดเลยนะบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนกินก๋วยเตี๋ยว18ล้านชาม ตกวันหนึ่งค่าก๋วยเตี๋ยวของชาติไทย1วันจะเท่ากับ90ล้านสตางค์นะคะ เราฉันก็แบบ90ล้านสตางค์สตางค์ไปแป๊บนึงเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่า 900,000 บาทนะคะ จะมีเงินหมุนเวียนในท้องตลาดถึง
อืม
900,000 บาทเป็นจำนวนเงินมากพอใช้แล้วเงิน 900,000 บาทที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ยก็จะไหลไปสู่ชาวไร่ชาวนาชาวทะเลทั่วกันไม่ตกไปอยู่ในมือคนใดคนหนึ่งเพียงคนเดียวและเงิน1บาทก็จะมีราคา1บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวได้เสมอไม่ใช่ซื้ออะไรไม่ได้เหมือนอย่างทุกวันนี้ซึ่งเท่ากับไม่มีประโยชน์เต็มที่ในค่าของเงินนะคะนี่เป็นสปีดของท่านที่ดิฉันก็พูดแทรกไปด้วยนะคะ ตอนนั้นต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมากทีเดียวเป็นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนโยบายที่จะรณรงค์ให้ ขายก๋วยเตี๋ยวบริโภคก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ถือว่าเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็จอมพลป.คิดว่าวัตถุดิบที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะก็มีนะคะเพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วมนี่ก็คือการเพาะถั่วงอกนะคะ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีการใส่ถั่วงอกลวกในก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อืม
บอกว่า ถั่วงอกลวกในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเกิดขึ้นจากแนวคิดและนโยบายจอมพลป.พิบูลสงครามเพราะว่าการปลูกถั่วงอกเนี่ยไม่ต้องใช้พื้นที่นะคะปลูกได้ง่ายนะคะเนี่ยตอนนี้ท่านก็เริ่มนโยบายว่า จะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ว่ารายละเอียดยังมีอีกนะคะซึ่งดิฉันว่าวันนี้ไม่จบทำยังไงดีคะคุณพลภา
ก็อาจจะต้องค้างไว้ก่อนนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทางด้านของพี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์นักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญจากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ